สวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้โมจะมาสอนวิธีทำหูตะกร้านะคะ ในรูปแบบของโมนะ โมไม่ใช่ professional นะคะ แต่ว่าทำไว้ใช้งานเองได้ค่ะ ขั้นตอนแรกเราก็นับตั้งแต่เส้นแรกนะคะ เข้ามา5แถวนะคะ แล้วก็ mark ไว้แบบนี้นะคะทำทั้งสองฝั่งนะคะ เพื่อที่จะให้หูตะกร้าเขาตรงกันเนาะแล้วก็ตัดลวดค่ะขนาด 65 เซนติเมตรนะคะ แต่ถ้าใครชอบหูสั้นกว่านี้ก็ตัดสั้นกว่านี้ก็ได้ค่ะ แล้วเราก็นำลวดมางอแบบนี้นะคะ เพื่อให้ได้ขนาดที่เราต้องการเนาะโค้งๆแบบนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปเรามาตัดเชือกสีชมพูนะคะ ขนาดความยาวที่ 140 เซนติเมตรนะคะ 1 เส้นค่ะ เชือกเส้นนี้เราจะทำการล็อกลวดให้ติดกับตัวตะกร้านะคะ ไปลงมือทำกันเลยค่ะ
นี่นะคะ เราก็จะเอาเหล็กนะคะ ใส่ลงไปตรงที่เรา mark ไว้นะคะ ค่อยๆใส่นะคะ เดี๋ยวเขาจะใส่ลงไปให้ได้2ล็อกแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ส่วนฝั่งนี้ก็ใส่เหมือนกันนะคะ ฝั่งนี้ไม่แน่นค่ะใส่ง่าย แต่ไม่ดีนะคะ ถ้ามันไม่แน่นเนาะ เราก็จะเลื่อนเชือกเขาให้มันแน่นๆนิดนึงค่ะ นี่ค่ะ วิธีพันหูนะคะ เราก็จะความยาวให้ถึงก้นตะกร้าแบบนี้เลยนะคะ ส่วนเส้นสีทองที่เรามาร์กไว้เดี๋ยวเราดึงออกนะคะ พอได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะทำการพันค่ะทุกคน เพื่อจะล็อกลวดนะคะ พันไม่ต้องปราณีตมากนะคะ แค่ให้เขาแนบไปกับลวดนะคะ นี่ค่ะ ถ้ามันไม่เรียบเราก็ม้วนมันพันไปเรื่อยๆเลยนะคะ ขนาด 170 เซนติเมตรนะคะ สีเหลืองทอง 1 เส้น สีชมพู 1 เส้นค่ะ แล้วสอดเข้าไปแบบนี้นะคะ ความยาวให้ได้ประมาณนี้นะคะ
าน2เส้นคู่ขนาดความยาว170เซนติเมตรเหมือนกับเส้นแรกเลยค่ะ พันไปข้างหลังลวดแล้วอ้อมขึ้นมาแบบนี้นะคะ หน้าเหมือนกับลายแรกที่เราสานเลยค่ะ แบบนี้นะคะ กสานนะคะ ลงไปแค่หลักเดียวค่ะนำเส้นสีเหลืองนะคะ พันอ้อมไปข้างหลังแค่หลักเดียวนะคะ แล้ววนกลับขึ้นมา เสร็จเรียบร้อยค่ะทุกๆคนไม่ยากเลยใช่ไหมคะ?